เอ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะกูจะ
โอ้ ไอ้เหี้ยตัวมันดีไง
ตายหนึ่ง รอให้จุดศูนย์ตามมา รอให้จุดศูนย์ตามมา
มาแล้ว
ตายอีก
กลับมากลับมากลับมา
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วเอาดิเอาดิเอาดิตายหนึ่งตายสองไอ้สัตว์ไฮไลท์ไอ้เหี้ยมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ตายระเบิด
โอ้ยสวย ไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่สงครามของใหญ่จริงว่ะเพื่อนลงลง ห้าจุดศูนย์ วิ่งมาเร็วเก็บแกลลิงให้แล้วเก็บแกลลิงให้แล้ว
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
เพื่อน ผมยังรอดผมยังอยู่
มันลงไป
ตายมีแตกชุดเดียว
มาแล้วเพื่อน
นายผมได้มีดตาย
สวยเฮ้ยโหดโคตรไรไร
ไอ้สัตว์ยัดแม่มาอีก ตาย อุ้ยโคตรมันน่ะไอ้เหี้ย โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ เอ็ม วี พี นะครับผม ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ต้นคลิปไฮไลท์เราก็คือเรามาดูโอนะครับ กับเพื่อน สอง เอ็กซ์ Master ของเราอีกแล้ว คนดีคนเดิมนะครับ ก็ <coughs> เรียกว่าเป็น feel แบบสมัยก่อนเลยนะ ใครที่แบบว่าเคยดูนะ แบบ feel มันๆนะครับ เดือดๆ <laughs> กับเพื่อน <laughs> เพราะปกติเราจะโซโล่เราจะมาแบบธีม look มาดๆนิ่งๆหน่อยนะครับ อันนี้มากับเพื่อนก็จะเป็นอีก feel นึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนเนื้อหาก่อนเข้าคลิปจะไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ เพราะว่าผมจะให้หน้าที่การรีวิวอะไรอย่างเงี้ย ผมจะแบ่งให้เพื่อนผมทำนะครับ ใครที่อยากดู เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่พวกกาชาหรือว่าเซตอะไรต่างๆของ เอ็ม วี พี นะครับ ก็ ไปดูกันได้ที่ช่อง สอง เอ็กซ์ Master ก่อนเลยนะครับ ผมก็สั่งให้เพื่อนผมรีวิวแบบจัดเต็มเต็มที่แทนผมไปละ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ ในส่วนของรีวิวอะไรต่างๆนะ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะ ผมเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์กันเกี่ยวกับอุปกรณ์เมาส์ gaming gear หรือไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดอะไรต่างๆนะครับ ผมได้ทำการแปะ อุปกรณ์ gaming gear ที่ผมใช้ทั้งหมดไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนแล้วกดดูเพิ่มเติมได้มันจะขึ้นมาเลยนะครับนี่นะ เพื่อนก็ไปสั่งเอาได้เลยใน Shopee นะครับ ผ่านลิงก์นี้เลยนะครับ ด้านล่างใต้คลิป แทบจะมีทุกคลิปแล้วล่ะ หลังจากนี้นะครับ อ่ะ ก็ยังไงก็ลองดูลองตัดสินใจกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับโหลเฮียกูอ่านแล้วนะ
กูไม่ค่อยได้เล่นด้วย อัดแล้วเพื่อนอัดเหมือนกันมาดิ
โอ้ยเฮีย
ผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เล่นไม่เป็นเลย
<coughs> นาย นาย นายตามผมมาก็ได้นาย
ผมกำลังทิ้งของอยู่อ่ะเดี๋ยวเดินตามก็ได้มา มันมีแก๊งรุ่นใหญ่กันด้วยเว้ยที่กูลงไป survey อ่ะ
เย็นลงมาเซอร์เวย์
ล่าสุดเนี่ยเห็นปะ มานี่มานี่มานี่
หลังหลังหลัง
ตามผมมา
โอ้กูยิงไม่โดนเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูนอนยิงมันอ่ะ ไอ้เหี้ยเราจะไหวกับรุ่นใหญ่ปะวะ
ไหวไหวไหว
ถือกัน
เอาจริงกูมีอุ้ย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 เกอร์เกอร์
อยู่ไหน
เกอร์
กดอยู่กดอยู่
เกอร์ มันเล่นของใหญ่เอาดิมึงไปไหนอ่ะ
กดอยู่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 โอ้โห
เอ้ย ถอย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 เขาตึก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 ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
อยู่ อยู่ใต้ไม่ปลอดภัย สวน
โอ้
สวนดิ ว้ายกูหล่นกูหล่น
ไม่ เพื่อนเพื่อนเอา
ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮีย
เฮีย
ได้สองอุ้ย โอ้ไม่รอดว่ะมันเล่นของใหญ่กันทั้งนั้นเลยมาดามเชอรี่จักรจี้หัวใจคุยเอ้ย
โอ้โห กูก็โดนมันเหมือนกัน เราจัดเลยปะเราจัดเลยปะ
โอ้ ออกก่อนออกก่อนออกก่อนอย่างนี้มันรู้ เฮีย
ผมมาแล้วผมอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย
เฮียมันดักมันดัก เฮียมันดักไอ้เฮียเฮียอะไรมา
ลูกซองครับเฮีย
โหยเฮีย
ผมเอาซองมา
กูเอาแก๊สมา
เราเราขึ้นตึกนี้ไหมตึกข้างหน้าเนี่ยตึกข้างหน้าเนี่ย
มึงเห็นไหมน่ะมึง
ขึ้นได้ปะ
on your left on your left
อ๋อยัวเล็บเหรอ
yeah bro
ไปขึ้นตึกก่อนกูไปแล้ว กูไม่รู้แล้วกูไปแล้ว
เย้ก็มึงใส่ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยกูนึกว่ามึงจะเออใส่ ห้าจุดศูนย์ มา
รออะไรอ่ะกูกูช่ำไอ้เหี้ยการเล่นเอ็ม
เย้เย้เย้การเล่น
วี พี ของกูอ่ะ
เอ็ม วี พี ของมึง
เฮ้ยนี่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 
เหมือนมึงเอออะมามานี่
มัน
มานี่เฮีย ข้างบนนี่
ไหนเหี้ยเหี้ยอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
เฮ้ยขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เอาไหนบอกช่ำ
อ๋อเอ้ย ไม่ลองภูมิเฉยๆไง
ลองภูมิพ่อมึงมันล้อมแล้ว <laughs> ก็
เพื่อน
ไม่มึงอย่าทำเป็นตลกได้ปะ
ไม่ไม่ไม่แบบเหี้ยนี่มันเล่นโลกเว้ยเชี่ยแม่ง
เอา
เว้ย
มาเย็ดแม่กูลืมใส่กระเป๋าด้วยสัตว์ เอากระเป๋า ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเย็ดแม่ อยู่ข้างล่างตึกละ
เป็นไงรวมเป็นหนึ่ง รอไงนี่เฮีย งานเนี้ย
มึงจะลุยตึกมันเลยปะล่ะ
จะไหวเลย
กูถามไปงั้นอะถ้ามึงจะลุยมึงก็โดดไปเลย
เอาเฮ้ย
<laughs> มันไม่ไหวเพื่อนมันไม่ไหวเฮีย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเผลอๆมันอยู่เนี่ยขอบเนี่ย
จากภูมิปัญญาที่กูเล่นมานะ เอ็ม วี พี เนี่ยตั้งแต่แม่งมีของแบบของใหญ่น่ะเหมือนไม่ใช่ที่ของกูอะ
อุ้ยนู่นนู่นนู่น
ไอ้มาดามอะไรนั่นมันยังอยู่อยู่เลยวะ
ไม่อยู่ไกล อะไรอ่ะอุ้ย เหี้ยมันยิงกูระยะนี้มันใส่กูครึ่งหลอด
ไม่ถ้ามึงตายมันนะไอ้กูบล็อกเฟซมึงนะไอ้สัตว์รอ <laughs> รอมันดันมานะเฮียโอเคเปล่า
รออยู่
เฮียไม่ทะลึ่ง
ผมรออยู่ครับ
ขอไม่ทะลึ่งไปตายนะเฮีย
ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีหรอก
โอเคเพื่อน
กลางตรงกลางตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโฟกัสหน่อยมันมาแล้วเพื่อนมันเอาเราแล้ว
ไม่มีระยะ ดูอยู่ ผมดูอยู่
มากันถึงห้า มันมากันถึงห้าเฮีย เฮียทำอะไรเนี่ย
มันแทรกซึม
เฮียเฮียเฮียตรงนั้นช่วยไม่ได้เฮีย
เฮ้ย
เออ
มันแทรกซึมว่ะ
มันไม่แทรกซึมอ่ะมันจะแทรกหน้าเราเลยเนี่ยมันจะแยบหน้าเราด้วยเนี่ย
เห็นแม่
ขึ้นมาแล้ว
เอาไปก่อนสองเมตร
เข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะเข้าไปใต้ตึกมึงตัวหนึ่งนะ
โอเคอุ้ย ยิงกูมุมไหนวะเดี๋ยวจะเชื่อเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยพวกนี้มันมีเล่นมีชั้นมีเชิงว่ะเห็นไหม ถ้าเราโรยตัวเราจะได้มันเปล่าวะ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
วะ
อย่ายาวอ่อน อย่ายาวอ่อนกูขอร้อง
ไม่เซลล์แบบนี้มันไม่ถึกอ่ะ มันแบบวัดกันวันเม็ดอ่ะ
โฟ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเพื่อนก็เซนเราก็ดีอยู่ ห้าจุดหนึ่ง อ่ะ
แน่ใจนะ โดนไปดิกลางกระบาล
กูไว้ใจมึงแล้วเนี่ย
รออะไรอ่ะต้องไว้ใจอยู่แล้ว
<coughs> มึงคอยมองไว้อะ
ผมมองอยู่จนตาจะเหลือกแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ย
มันอยู่ใต้ตึกมึงอะเยอะ เฮียกูเป็นแกลลิงมันไม่ค่อยสะดวกเลยว่ะเหมือนแกลลิงมันกากหรือไงวะมึงซองมึงน่าจะโหดกว่ากูนะเพื่อนมึงเอาเอาหน่อยนะเคปะเคปะ
เอ๊ะมันขึ้นมาแล้ว
มึงเอาหน่อยมึงเอาหน่อยแป๊บนึง มึงยันมาหน่อยได้เปล่า
ตายตายสองแตก
สวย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 มาดาวแตก
แตกแตก แตกสอง
อ่าอ่าเสร็จแล้วเห็นแล้วเฮีย เฮ้ยเพื่อนกูเก่งว่ะ
เอาแม่งเลยป่ะเอาแม่งเลยป่ะ
เฮ้ยพ่อมึงอะยังไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกิดเล่นดีๆ
มันมันมีประตูข้างล่างมันมีประตูข้างล่าง อุ้ยลูกสองแตก
เออรู้แล้วเพื่อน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 อย่าอย่าเพิ่งหิว
<laughs> หิว
เพื่อนอย่าเพิ่งหิวเพื่อน
มัน ถ้ากูถ้ากูไปเล่นห้องเนี้ยมึงยิงช่วยกูได้ปะ
ห้องไหนห้องใต้ตีนหรือห้องอะไร
ห้องห้องใต้ตีนอ่ะลูกซองแตกเฮ้ยถ้ากูไม่ได้เอาตู้มายัดแม่
มึงอยากรวบมันเหรอกูแป๊บนึงได้ปะ
เออ
อีกสักตัวสองตัวได้ปะเฮีย
โอ้ยอันนี้มันเหลือมันเหลือสองคนแล้ว
เหลือสามมึงดูยังไงวะ
ใช่หรอ
ไอ้เฮียมึงเชื่อกูดิกู pro player เก่าไอ้สัตว์
โอเค
เส้นทางเนี้ยตึกตึกเนี้ยกูเดินมาก่อนไอ้เฮีย
โอ้ ไม่กูมันจะเอาตัวไก่มาเก็บเปล่า
มันก็ให้เพื่อนมันเก็บมันก็ให้เพื่อนมันเก็บก็ได้ว่าไม่เห็นต้องเอาตัวไก่เลย
เออโปรไม่ถึกปะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วตัวไก่
นานๆจะเห็นเพื่อนเกอร์ทำเกมนะครับผมเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมฉายแสงนะ <laughs> ผมยืนรอรอรับลาบแล้วครับรับพลอยรับลาบรับพลอย
มันเล่นสเต็ปปีนไปเก็บซองปะเนี่ย โอ้นี่ไงมันเก็บแล้วไม่ได้
เอา เอา
โอ้
มึงทำทำไมอะเก้อไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนั้นทำไม
มึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะกูจะ
โอ้ ไอ้เหี้ยกูกลัวมันรีไง
ตายหนึ่ง รอให้จุดศูนย์ตามมา รอให้จุดศูนย์ตามมา
มาแล้ว
ตายอีก
กำลังกำลังกำลังโหดมาก
เกอร์ เกอร์
กำลัง เฮ้ยลูกซองอยู่ข้างล่างนี่ว่ะ
จ้า กูไปแล้วเกอร์ช่วยหน่อย
สวยดิ แป๊บนึงกำลังเก็บซอง ไป อุ้ยอุ้ยกูโดนซอง
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วเอาดิเอาดิเอาดิตายหนึ่งตายสองไอ้สัตว์ไฮไลท์ไอ้เหี้ยมาดิ
กอดเดม
เนี่ยก็ถือกำเนิดเนี่ยก็ถือกำเนิดไอ้เหี้ยมันที่ถิ่นกูจริงๆว่ะ เอ็ม วี พี อ่ะไอ้เหี้ยกูอยากให้มึงฉายแสงด้วยแต่มึงฉายแบบโง่จัดเลยช็อตนั้นมึงลงไปทำไม
ไอ้กูจัดให้แล้วไงกูจัดให้แล้ว
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน love เพื่อน love เก็บของเพื่อน love เพื่อน love
เก็บแล้ วกูเก็บแล้ว
เหี้ย กูมากับมึงประสบ
กูได้ซองคืนกูได้ซองคืน
ประสบความสำเร็จสักที่ว่ะเซิร์ฟเนี้ย เจ็ดแม่กูไปก่อนนะ เก็บให้หมดนะ
เอ้า เก็บเหี้ยอะไร
กูได้กูได้เยอะมากกูต้องไปมึงก็เก็บเอาดิตามตรงตามตึกอ่ะ ฮัลโหลก็เจอกันที่ไหนนะตึกซีโมเหรอ
เออเจอกันที่ตึกซีโมเพื่อน
นึกว่าจะเกิดที่เดียวกันนี่เฮีย
รู้สึก เออ <coughs> กูรู้สึกเหมือนโยมบาลลดต้นคอกูเลยว่ะหายใจลดต้นคอกูอยู่ตอนเนี้ย
โชคดี
หายแล้ว
โชคดีมีชัยนะ
แต่โชคชัย
โชคชัยมีวัว
สวยครับเฮ้ยกูไปแล้วจ้า
สวยเฮียมึงอย่าโดดลงไปอีกนะไอสัตว์เย็ดแม่
โอเค
ใจคอกูไม่ดีจัดเลย
โทษดีโทษดีไอ้เหี้ยเลือดมันร้อนว่ะอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง ไอ้เหี้ยตึกมันมึนๆอะไรวะเนี่ย ปกติทางนี้มันเข้าได้ไม่ใช่เหรอวะ เย็ดเพื่อนยิงเรียกเลยเหรอ
<laughs>
แม่งโหดกระแดม
ไม่รู้อ่ะ เหมือนพี่มั่นใจในตึกอะน้องตึกเนี้ยแต่พี่ไม่มั่นใจในในตัวน้องเท่าไหร่นะ
เอาดิ เอ้ย
<laughs> กลัวน้องทำอะไรมั่วๆซั่วๆ
ไอ้เหี้ยนี่ เนี่ยเนี่ยอย่าปากดีขอร้อง
โอเคเพื่อนโอเค เอาดีๆนะเอาดีๆนะก็
ไปแล้วมึงไปไหนอะ
วางตู้เพื่อน
โอเคไปวางด้วยได้ไหม
ลงมาดิชั้นใต้เตียงมึงน่ะห้องลึกลับอะ ห้องนู้น
ห้องลึกลับ
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งวาง
เฮ้ย
สองตัวข้างบนข้างบนหัวเราข้างบนหัวเราเล่นติดเล่นห้องนี้เลยห้องลึกลับห้องมิสมิสเตอรี่
ไอ้นี่กลับมาไอ้นี่กลับมา
ห้องพิศวง เฮียนี่คนเหลือนอะ สามสี่ตัว
โอ้ยเยอะ
ไอ้เกอร์มึงเหลือนจัดอะมึงเอาตู้เดียวกับกูมากูไม่ยอมนะเว้ย
เอาจะรู้ปะ
กูสาเอามา anniversary สามปีเขามึงมา anniver anniver ตามกูไอ้เหี้ยมันมาแล้วเพื่อน
แล้วมันเกี่ยวอะไรเขาแอดให้กูแบบมึงอะ
ไม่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 กู anniver ได้คนเดียวไอ้สัตว์มึงห้าม
เอาดิห้ามเหรอ
<laughs> เออเป็นกฎกูตั้ง
ห้ามกูเหรอ
กูตั้งขึ้นมาเมื่อกี้เลยแกลลิงขอซิ่งซิ่งนะเฮีย
มันถอยไปแล้วหนึ่ง
โอเคเพื่อน
นี่ โคตรเข้มไอ้เหี้ยนึกว่าแฟร์
อยากอยากอยากเล่นจุดอื่นไหมบอกได้นะมีความเห็นอะไรออกความเห็นเลยตอนนี้เลยก่อนที่เราจะไม่ได้ออก
ไม่ไม่ผมเล่นจุดนี้แหละผมโดดยิง
มันอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยมันอยู่ข้างบนหัวเราคือมันพอเอ้ยมันยอดมาแล้วเฮีย ได้หนึ่ง
ตัวไก่ตัวไก่
ไอ้ไม่ไกลไม่ไกลตกไปแล้วหนึ่ง
ฮะ
ตกไปแล้วหนึ่งตกไปแล้วหนึ่งฟังกูดิ
ครับครับ เวน
มีหูมีหูก็ฟังกันเพื่อนก่อนที่เราจะไม่เหลือให้ฟังกันเอง
ผมเล่นโลบักได้ปะ
พ่อมึงเสียเสียกูจัดเลย
เสีย อันนี้คือเสียปะ
เสียเสียกูจากกูบล็อกเฟซอะไม่รู้จักมึงด้วย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เรานั่งเซอร์ไพรส์มันเลย
<coughs> ก็อย่าปัญญาอ่อนเพื่อนมันมันเป็นพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบเฮ้ย
ตอนมาดิ
เฮ้ยน้องเขาก็มีสมองด้วยมึงก็เล่นแบบมีสมองเลยเขาเลย
ไม่ผมก็เล่นดีอยู่เพื่อนผมจัดไปสองนะ
ผมก็ล็อกอยู่เนี่ยคุณทำอะไรไหนคุณพูดดิเนี่ยมันเอามีดมาแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย
โอ้มันเอาตัวไก่กดโล่เราชิบหายผมว่ามันจะเข้าตรงนี้ว่ะชัวร์เลย
เห็นไหมล่ะก็เขาก็มีไอเดียมีอะไรมันก็มีเล่นแบบสร้างสรรค์หน่อยเพื่อน ไหนตอนนี้มึงทำอะไรมึง รายงานหน่อยดิโลมันแตกเนี่ยกูล็อกสองช่องเลยเนี่ย <coughs> ทำอะไรฮะเพื่อนทำอะไร
ผมตั้งโล่ไงครับ
อ๋อโอเคครับเพื่อน
อย่ามึนอย่ามึนเดี๋ยวตบ
โล่มันตั้งยากขนาดนั้นเลยเหรอมึงตั้งแบบ
เชี่ย
อยากสวยใจร้อนผูกร้ายแห่งแดนห้าไว้สัส
ผมตั้งสองชั้นครับ
มันล่าสุดมันแดนห้าใส่มึงแล้วนะอะไรนะจะพามึงไปเป็นคนคุกแล้วนะ
ล่าสุด ล่าสุดหลุดไปแล้ว
ขอร้องเฮีย
ผมอยู่หลังเฮียเนี่ยเฮียแบบใจเย็นๆดิ
ไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมขอร้องมาถึงว่าขอร้องแบบขอลั่นอ่ะขอลั่นอีกอ่ะ
ก็ลั่นไปแล้วเนี่ยหนึ่งกลางกระบาลซิกโบตัวไก่
ตัว กูว่าแล้ว
<laughs> เมื่อกี้กูยิงอะไรมันเอาตัวไก่มากดโล่เพื่อน
ไอ้ผมขอลั่นอีกได้ไหมผมอยากลั่นอะความรู้สึกผมตอนแบบตอนโดนลุมอะดรีนาลีนมันหลั่งอะแบบ feel feeling good อะ แต่ผมก็อยากให้เพื่อนแบบ ช่วยผมนิดนึง
ผมว่าผม ผมว่าผมแหลมไม่ได้วะ
เออก็โอเคเพื่อนสวยเฮียเพื่อนกูฉลาดแหละไม่ได้
ไอ้เหี้ย ถ้าแหลมเดี๋ยวลาบครับ
เฮียแล้วเมื่อกี้แม่งโดดลงไปเฮียโคตรโคตร
<laughs> กูก็ไม่รู้ว่ากูทำเหี้ยอะไรอยู่ เหลือจะเชื่อเลย อยู่ๆแม่งหลุดชิบหายอยู่ๆโดดลงไป
เฮ้ยแต่อย่างนี้กูว่าแม่งรอวันตายเหมือนกันเนี่ย
รออะไรอ่ะ
มันมากันเยอะแล้วมันมากันเยอะแล้วอ่ะกดแท็บดูนะเพื่อนนะ
เหี้ย มันเรียกแก๊งหรอ
อ่ะฮะ
เนี่ยมันเอาตัวไก่มากดโล่เห็นไหม
แล้วถ้าเรา
เอากูจัดปืนห้าสิบแล้ว
โหไอ้เหี้ย มันมีมีดด้วยอ่ะไปไหม move on ไหม
มุกออนไปไหนอะเอาดิเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนแม็กก่อน โอเคผมเตรียมพร้อม
ระวังมีดนะอันนี้สำคัญมากระวังมีดมา move มา move ตามกูมาเพื่อน move ตามกูมาดิเกอร์
มาเร็ว
ระวังมันดักชั้นสาม ดัก
ผมตามตัว
เกอร์เกอร์เกอร์
อุ้ย
มันไล่ปะ
มาตกมาตก
ระวังมีดระวังมีดขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย สำคัญที่สุดคือมีด เพราะอย่างอื่นไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะไม่เฟี้ยวพอที่จะเอาเราลงอ่ะสเต็ปตึกมึงก็มีนี่ใช่ป่ะแนว เอ็ม เค อ่ะ
รออะไรอ่ะ
โอเคกูพูดกูปูให้ขนาดนี้แล้วอย่าเสียนะกูขอร้อง <laughs> กูขอ
กูดักแล้ว มึงจะเข้ามึงจะไอ้นี่ฝั่งนู้นใช่ปะ
เออกูดูให้อยู่
กูกลัวมันปีนบันไดแดงอะเดี๋ยวประเด็นอะ
กูจู่โจมเลยแบบ แป๊บนึงดูให้เออบันไดแดงไอ้เหี้ย
ผมว่าเราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ไอ้ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ย
ไอ้เหี้ย พอมันเป็นของใหญ่แล้วแม่งมันหวานเล่นกับเพื่อนอะ
รออะไรอ่ะ
ไม่ได้อยากจะตะโกนหรอกนะ
แต่ขอลั่นเลยว่ะ
แต่มันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาเลย
หูของใหญ่เต็มเลยแม่งสงครามของใหญ่เย็ดแม่ เฮ้ยมี
เราต้องหาทีมงาน
มันทำอย่างงี้เอ้ยกูงงว่ะแล้วทำเซิร์ฟอย่างงี้แล้วเด็กที่มันเติมมันมีแค่ปืน ห้าจุดศูนย์ มันจะทำยังไงวะ เด็กที่แบบมาอยากมาเล่นใหม่ๆอ่ะอันนี้งงว่ะ
ผมรู้นะผมรู้นะ
ทำไง แล้วไปรับของเงี้ยเหรอ
ทำใจ
ต้องไปรับ
ไม่แต่ว่ามันเติมมันก็ได้ของดีอยู่เพื่อนไอ้กล่องเกลือ
อ๋อมันมีกล่องอ๋อเออใช่ โหมีดมีดละนาวเลยมีดละนาวเลยเก้อ
อันนี้ผมได้มา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ต้องทำเกมแล้วจังหวะเนี้ยลูกซองอ่ะ
มึงดูมันตั้งชื่อจุดธูปไว้อะไรเย็ดแม่
เย็ดแม
เย็ดแม่ได้ดิแม่งเล่นไว้อะไรไอ้สัตว์
่ ได้ดิ
มึงขึ้นมาดิเย็ดแม่อยากโดนว่ะอยากโดนจุดธูปอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่เจอแกลลิงซิ่งเพื่อนกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาออกดิมึงตั้งเหี้ยอะไรตั้งงี้มันเราจุกไม่ได้
เฮ้ยมึงจะอยู่ไหน โอเค โอเค <laughs> เดี๋ยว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 มึงได้เป็นอ่ะ หลังทูบเป็นรูปเธออ่ะ
<laughs>
เห็นแม่จะได้รู้จัก
เฮ้ยอย่าทำกูหลุดเพื่อนอย่าทำกูหลุดอย่าทำกูหลุดไอ้สัตว์เย็ดแม่มันมาอีกแล้วน่ะ เจ็บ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 มีดเจ็บมีดเจ็บ
ไม่รู้รูป เพื่อนลั่นข้างล่างเหรอ
ไอ้จุดทูบไอ้จุดทูบมันได้มาแล้วไอ้จุดทูบมันได้มาแล้วโอ้โหมันเล่นมีดกระนาวเลยไอ้แค่จุดสำคัญเนี่ยเนี่ยจุดสำคัญแม่งคือมีดเว้ยแล้วพวกเราแม่งไม่มี
จบกันแล้ว จบมา
เออจุดจบของพวกเราไงจุดสำคัญของพวกแม่งอ่ะแม่งเซียนมีดกันดูเดี๋ยวดูมันโอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ยปืน ห้าจุดศูนย์ เหมือนปืนปืนปืนแบบ ปืนไก่อ่ะ
ปืน ปืนกดโล่ไป
โอ้โหแตกแตกแล้วนะเฮ้ยมันเอากันเองมันเอากันเอง
โอ้ยชิบหายเร็วใช่หรอ
ใช่ปะวะไม่รู้ กูไม่ชัวร์นะกูไม่ชัวร์นะ
แมนบอ
แต่มันมีเศษแบบเซตเออมันเอากันเอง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 เพื่อนมันเอากันเอง
เฮ้ยมีมีดมามีดมามีดมาตรงนี้
ตรงไหนเพื่อน นายบอกเราได้ปะ
นี่ลูกซองลูกซองหน้ากูหน้ากูหน้ากู
นายนายนายวิ่งตามเรามานายวิ่งตามเรามา นายสองเอกมาเตอร์
หาเพื่อน เราจะเล่นจู่โจมเหรอ attacker เหรอ
ใช่เราจะจู่โจมแล้วเราจะทำเกมแล้วเพื่อนตามเรา มาตามผมมา
I know I know stand by เพื่อนกูอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่ถ้ากูตายคนเดียวนะกูบล็อกเฟซนะตามมาเพื่อนตามมาให้แน่น ก่อเข็มขัดผมไว้นาย
อ่ะแล้ว
นายก่อเข็มขัดผมไว้เห็นเปล่า ตามมาเอ้า
เจ็ดแม่มึงยืนบังกูอะกูตก
ไม่รู้ว่าโทษทีมเป็นสไตล์การเล่น solo player motherfucker อะขึ้นมา
มาแล้ว
นาย
นัว
ตายหนึ่งระเบิดระเบิดระเบิด
เอาเลยปะ
ใจเย็น market มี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 
กูอยู่
ทำเกมให้เพื่อนใจเย็นนะ
โอเคผมดักอยู่ข้างบนน่ะ
ผมผมดักอยู่ข้างล่างผมเช็คอยู่สามารถมาดูดของได้นะ
โอเค
สามารถมาดูดของได้นะผมไม่ได้ว่าไงหรอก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 ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่
ถอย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  follow follow me follow me ถอยถอยถอย
ไปเร็วกูถอยเร็ว
โอเคสวยเพื่อนโคตรเก่งเพื่อนกูโคตรเก่งเพื่อนเห็นเปล่าเพื่อนเห็นเปล่าจู่โจมนะเอ้ย
เห็นเห็นเฮ้ย
ตายระเบิด
โอ้ยสวย ไอ้เหี้ยแล้วกู
อุ้ยไม่สงครามของใหญ่จริงว่ะเพื่อนลงลง ห้าจุดศูนย์ วิ่งมาลง ห้าจุดศูนย์ วิ่งมาเร็วเก็บ Gatling ให้แล้วเก็บ
ได้ได้ได้
Gatling ให้แล้ว
ได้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 
เพื่อน ผมยังรอดผมยังอยู่
มันลงไป
ตายมีแตกชุดเดียว
สวยไอ้เหี้ย มาแล้วเพื่อน
นายผมได้มีดตาย
สวยเฮ้ยโหดโคตรไฮไลท์
ไอสัตว์ยันแม่มาอีก ตาย อุ้ยโคตรมันน่ะไอ้เหี้ย อุ้ย
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่รอบตึกเลยหนึ่งตัวข้างล่าง
ผมเห็นผมเห็น ผมได้ห้าจุดหนึ่งเล่นละ
อ่ะนายนายเก็บของนายระวังตัวด้วยนะ ผม ไอ้เฮ้ยข้างบนหัวผมก็มีแป๊บนึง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 ผมทำเกมให้
ไอ้ยื ข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะเพื่อน
ผมทำ ผมทำเกมให้ครับผมทำเกมให้อยู่เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย feel แม่งต่างจากกูมาโซโล่จัดเลยว่ะ พอมีมึงอ่ะ
แม่งนัวแม่งนัว
เหมือนกูได้โม้อ่ะเหมือนกูได้ระบายอ่ะ
ล่าสุดเป็นการโม้
ตาย เจ็ดแม่ระเบิดเพื่อนมาโกย
เฮ้ยกำลัง ห้าจุดศูนย์ทำเกม
เฮ้ยกลัวไม่แตกว่ะเหี้ย
ไม่เป็นไร
เอ้ย โอ้กูแตกไอ้เหี้ยโดนมีดไอ้สัตว์เอ้ย โอ
ไอ้เหี้ย้ ไปไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแก๊งมันเยอะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนตัวเดียวเก้อโอ้สองตัวแล้วอ่า
เฮ้ยมันยิงกันเองเหรอ
เฮ้ยโคตรสนุกอ่ะเฮ้ยสนุกมากอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูลงต่อกูลงเติมกูลงเติมเฮียเฮียเฮียเติมด่วนด่วนมันมันขอแบบมันมัน
มันเกิดที่เดียวกันเกิดที่เดียวกันมีของมีของ
ไอ้เหี้ยนานนานนานๆจะมันแบบนี้ กูกูมาแล้วเพื่อนกูมาละกูจัดต่อเลยกูจัดต่อเลยกูเอาห้าจุดศูนย์มามันมีให้เก็บระหว่างทางไปเลยเพื่อนไปเลย
ของใหญ่มาปะ
ไปเลยตรงไอ้เหี้ยหลังตึกอ่ะขอร้องเพื่อนทำเกมไป
ไป
ไป
โอ้ยกูถึงแล้วเฮ้ย
ไปเอามัน โคตรหนุกอ่ะไอ้เหี้ย กูไม่น่าเก็บได้แล้วเดี๋ยวกูไปเอาของกูก่อนแป๊บนึง มึงถอยมาได้นะก็มาหากูได้นะเพื่อนสุดรอ
ไป ไอ้เหี้ยมันเอาของใหญ่ไปหมดเลยวะ
สุดหล่อตามกูมาได้นะ
เฮ้ย
สุดหล่อไม่ฟังไม่เป็นไร
รออะไรอ่ะมีดมันเฉือนกูเฮีย
สุดหล่อไม่ฟังก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสุดมันทำเอง
โอเคสุดมัน
<laughs> สุดมัน
สุดมันสุดรอสุดมันกูจะรั่ว
เฮ้ยทำไงดีวะเกอร์
ผมมาละ
เอ้ยไม่ต้องเอาของใหญ่ลงนะมึงอย่าทะลึ่งบ้องนะเออห้าจุดศูนย์ลง
ผมเอาห้าจุดศูนย์
อย่าทะลึ่งบ้องนะ
นี่มันของใหญ่ปะน่ะ
มึงอย่ามาฮีโร่บายนะไอสัตว์ไม่เอานะ
เอ็ดแม่แม่งล่าสุดกูเป็นฮีโร่บาย
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการฮีโร่ตอนเนี้ย
เย็ดแม่มันวิ่งใส่กู
<coughs> กูช่วยได้กูช่วยได้กูช่วยได้เล่นมุมดีๆเล่นมุมดีๆ
มันวิ่งใส่กู ผมก็ชากอยู่
โหมันไม่หลุดมันไม่หลุดไปหามึงเลยอ่ะไม่สะโอ้โหเจอจีจีก็ สี่ตัวสี่ตัววิ่งไปดักมึงสี่ตัววิ่งไปดักมึง
ไม่เป็นไร ผมไปหน้า market
หน้า market ก็เจอเหมือนกันมันดัก
อะไร
<laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วศึกสงครามครั้งนี้เราแพ้แล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน
ยัดแม่ มึงเยอะจังวะ
แม่งมีแต่ปาฏิหาริย์อ่ะกูบอกเลย ปาฏิหาริย์กูใช้กับมึงไปหลายตาแล้วด้วยเอาความจริงมาพูดกันเลยคือเราแพ้แล้ว
อืม
แต่แม่งได้มันไหวเหี้ยเอ้ยอย่างนี้กูกูไม่เสียดายนะที่ที่แพ้อ่ะกูรู้สึกว่าแบบ
แพ้ละ
กูเล่นกูเล่นกูยังมันอ่ะเออ
ได้มันได้มัน ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แทรกซึมเลยว่าโอ้ย
แต่กูแทรกกูแทรกซึมอยู่ตอนเนี้ย
โอเค ผมอยากเป็นคนแทรกซึมแบบนั้นบ้างจัง
เหี้ยเสียดายเสียดายของเหมือนกันว่ะ
เสียดายดีโคตรเยอะ
ถ้าคนเล่นมันคนดูมันก็ต้องมันถูกป่าวะเกอร์
รออะไรอ่ะ แล้วผมตายไม่พักเลยโอ้ เดี๋ยวผมแทรกซึมปุ๊บ
ผมทำให้
เฮ้ยมันไปเลย
ผมทำให้ดีไหมวะผมทำให้ดีไหมวะผมทำให้ดีไหมวะผมคิดอยู่ผมคิดอยู่นายรอแป๊บนึงนายรอสมองผมประมวลผลแป๊บนึงนะ
โอเค โอ้สามเฮ้ยมันเหลือตัวสุดท้ายปะ
<coughs> มันไม่มีคำว่าตัวสุดท้ายหรอกเพื่อนสงครามอ่ะ นักรบอ่ะเขาเติมกันเรื่อยๆ ตายหนึ่ง กูเปิดจุดละกูเปิดจุดละกูเปิดจุดละ
ตัวไก่ โอเค
กูเปิดให้มันรู้ละ
เพื่อนมีหรอ
มีไหมล่ะเนี่ยม่วงๆเนี่ย ของมึงเปล่าวะแป๊บนึงกูเล่นเลยนะ
คุ้นๆนะ
กูเล่นเลยนะเออกูขอเล่นนะ
คุ้นๆนะ
ข้างล่าง
มาแล้ว
เต็นท์ข้ามมา
ไอ้เหี้ยแม่งยังรอดมายิงกดใส่หัวกูอีก
โอ้มันดิสไอ้เหี้ย แม่งน่าจะอิ่มแม่งน่าจะมันกันจัดอะไอ้เหี้ย
กลัว ไอ้เหี้ยสงครามนี้จบ
เออกูว่ามันเป็นสงครามที่ไม่ใช่สงครามของเราอะเราแม่งเข้ามาเสือกเว้ยแล้วเราแม่งได้มันเอาไป
เรามือที่สามเหรอเรามือที่สามเหรอ
เออเอาไปเพื่อน
เจ็ดแม่โคตรตึงมือที่สามของเรา
ถือว่าได้มันอยู่นะ
เก็บของเลย นัวว่ะ
แต่เราไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้หนุกแบบนี้นานแล้วว่ะ
เออกูว่าไม่ได้หนุกแบบนี้นานแล้วถ้าให้พูดตรงๆ
มีแต่นั่งเหงาอ่ะ
<coughs> ของก็ ของก็ไม่ค่อยเยอะหรอกไอ้เหี้ยไอ้ชุดเยอะๆแม่งกูไม่รอดไอ้ควยหมาเอ้ยแล้วก็ไอ้ชุดข้างล่างลงเนี่ยไอ้เย็ดแม่โคตรเยอะ กูบอกเลย
ดีแล้วเฮีย
อ๋อดีเหรอ
เออ กูอยู่นานไม่ได้
โอเคเพื่อน
โอเค
โอเคถือว่าได้มันเนาะเพื่อนเนาะอย่างน้อยได้มันก็โอเคว่ะนะ มันไม่ใช่ยุคเราแล้วอ่ะมันเป็นยุคแบบของใหญ่อ่ะเราเราเราก็
จริงเพื่อน
มาตามนั้นอ่ะตามมีตามเกิดเว้ย